สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านของอาหน่อยแน่นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันในการทำดวงความรักนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ วันสิ้นเดือนแล้วนะคะ อาจารย์พยายามแบบไม่ให้เกินสิ้นเดือนนะคะสำหรับดวงของในเดือนหน้านะคะ เดือนสุดท้ายของปีแล้วธันวาคม 2567 ค่ะ ความรักของชาวกันย์จะเป็นยังไงบ้าง <laughs> มาลุ้นกันนะคะสำหรับวันที่ในการแบ่งราศีนะคะ จะแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ไทยค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาราศีตามแบบไทยนะคะ ส่วนใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัว แอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ NHOINA หน่อยแน่นะคะ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ อาจารย์จะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะว่าไพ่อยากจะให้อาจารย์อ่านเรื่องราวความรักแบบไหนนะคะ มาลุ้นกันนะคะ พลังงานของชาวกันย์ ว้าว พลังงานใบแรก forever young นะคะ ความรักของคุณน่ะ มันเป็นความรักที่มีความสุข มีความสุขสนุกสนานเข้ามามากๆนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนธันวาคมนะคะ ถึงแม้ว่าบางคู่อาจจะรักกันมานานแล้วนะคะ แต่มันมีการหมั่นเติมความหวาน มีการ แกล้งกันนะคะ มีแบบความแบบ แอบขิงกัน แอบอะไรกันนะคะ ดูเป็นความรักที่ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนอ่ะ มันก็ยังดูมีความสุขนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีปัญหาอะไร แทรกซึมเข้ามาบ้างนะ แต่วันสุดท้ายอ่ะ คุณพยายามรักษาความรักของคุณให้แบบ youthful playfulness นะคะ ทำตัวเหมือนกับไม่ได้แก่เลยนะคะ เหมือนตอนเริ่มจีบกันใหม่ๆ เหมือนตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวกันเลยนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ บางคู่อาจจะรักกันมานานแล้วนะคะ เป็นหลายสิบปีแล้วนะคะ แล้วก็ยังคุยกันกระหนุงกระหนิงนะคะ ยังแต่งตัวกันวัยรุ่นทะมัดทะแมงนะคะ ไปทำกิจกรรม outdoor ไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ มันเป็นพลังงานความรักของการเป็นคู่ชีวิตที่รู้จักเหมือนกับ สร้างความสนุกสนานเฮฮาให้แก่กันและกันมากๆ นะคะ หรือเป็นคู่รักตัวตึงของหรือเปล่า <laughs> ชาวกันเวอร์ชันนี้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกนะคะ Healing Connection หรือถ้าเกิดว่า ในเรื่องราวความรักของชาวกันตรงนี้นะคะ คุณอาจจะเคยผิดหวังมาก่อน แล้วคุณได้พบเจอกับคนคนนี้ที่เข้ามาฮีลใจคุณ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกเหมือนกลับไปเป็น 14 อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ คู่ควรนะคะ กับ ชีวิตที่เหลืออยู่ของคุณมากๆ ในการที่ได้มีความรักที่อบอุ่นสนุกสนานมีความสุขอย่างนี้ตลอดไปนะคะ เขาเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลส่งมานะคะ เพื่อเยียวยาจิตใจทำให้ชีวิตของคุณมีสีสันสดใสขึ้นมาแน่ๆนะคะ พลังงานตรงนี้ Physical connection นะคะ The Sacred Unions of Body นะคะ Two becoming one <laughs> ว้าว น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ความรักของชาวกันนะคะ ได้สุขสมหวังนะคะ อาจจะได้มาอยู่เคียงคู่กันนะคะ หรือบางคู่ก็คืออาจจะเหมือนกับเพิ่งผ่านการแต่งงานวิวาห์นะคะ ตัวติดกันมากๆ skinship มากๆนะคะ แล้วความเป็น physical connection เนี่ยมันมีความพิเศษก็คือเหมือนกับพอถูกตัวกันหรือสบตากันมา spark กันมากๆนะคะ มันมีพลังงานของความรู้สึกเหมือนกับโหยหาไออุ่นจากเขานะคะ โหยหาการสัมผัสจากเขานะคะ ต่อให้อายุมากนะคะ ก็ยังแบบกอดกันนิดนึง ส่งกำลังใจให้กันนิดนึงนะคะ พอได้รับแค่ การสัมผัสจากเขาเหมือนคุณก็ได้รับการเติมเต็มได้รับกำลังใจที่ดีด้วยนะคะ นอกจากเรื่องของ เพศรสต่างๆ มาดูกันต่อกับเรื่องราวจากไพ่ Oracle อีกหนึ่งชุดนะคะ ชาวกันย์ จะ confirm ไหมขอดูซิ ว้าว confirm นะคะ คนนี้เป็น soulmate ของคุณ คู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณนะคะทำไมถึงมี connection ขึ้นมานะคะ เพราะว่ามันเป็น ความรู้สึกที่คุณสัมผัส รับรู้นะคะ ถึงความรู้สึกข้างในใจนะคะ หรืออาจจะมีอะไรที่เกิดขึ้นแล้ว อาจจะเป็นห่วงเขานะคะ ว่าจะมีภยันอันตรายอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ มี sense อะไรบางอย่างที่เขาอาจจะเจ็บไข้ไม่สบาย แล้วคุณก็สังหรณ์ใจ คุณก็ติดต่อไปหาเขานะคะ มันเป็นอารมณ์ที่เหมือนกับ คุณเป็นคนที่เกิดมาเพื่อกันและกันมากๆนะคะ ความเป็น soulmate ตรงนี้ แต่ว่ามันมีพลังงานการ healing นะคะ คุณอาจจะต้องเจอกับความรักที่เจ็บปวดมาก่อน หรือเขาอาจจะต้องเจอความรักที่เจ็บปวดมาก่อนนะคะ ถึงจะได้มา heal ใจกันนะ ถึงจะได้มาเจอกันนะคะ อู้ <laughs> Divine Timing ด้วยนะคะ เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ อาจจะต้องผ่านเรื่องราวการเรียนรู้ชีวิตที่เจ็บปวด หรือความรักที่เจ็บปวดขมขื่นอะไรบางอย่างมาแล้วได้มาเจอกันนะคะ ใครที่อธิษฐานขอนะ Divine Timing คนโสดจะได้เจอในเดือนธันวาคมนี้แล้วนะคะ อาจจะเป็นความรักที่เหมาะเจาะเข้ามาในเวลาที่คุณต้องการใครสักคนพอดีเลยก็ได้นะคะ Divine Timing นะคะ เวลาความรักของชาวกันนะ ดวงความรักเปิดแล้วนะคะ ชาวกัน มาดูกันต่อ Intention ค่ะ โอ้โห มันกับความรักครั้งนี้มันมีค่าต่อคุณมากๆนะคะ แล้วคุณก็มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้มันเป็นจริงให้ได้นะคะ ชาวกันคุณรู้สึกว่า มันถูกที่ถูกเวลาถูกคนแล้วนะคะ คุณพร้อมไปต่อนะคะ เหมือนกับมันเป็นพลังงานที่ sense ของคุณ confirm มากๆนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเนี่ยได้ ส่งสัญญาณอะไรมาบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกได้ว่าคุณได้พบกับคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของคุณแล้ว คือคนคนนี้นั่นเองนะคะ มาดูกันต่อกับเรื่องราวจากไพ่ทาโร่ดีกว่าค่ะชาวกัน อัศวินถ้วยค่ะ มีพลังงานชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎแล้วก็พิจิกเข้ามาด้วยนะคะ แสดงว่าเขาเป็นคนที่ดูอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ ต่อให้ภายนอกเขาอาจจะดูเข้มแข็งแต่ว่าภายในเขาเป็นคนที่ดูอบอุ่นอ่อนโยนกับคุณมากๆนะคะ มีไพ่ของ6ถ้วย บางคู่เป็นความรักต่างวัย บางคู่เป็นความรักทางไกลนะคะ ต่างจังหวัด ต่างเชื้อชาติ ต่างศาสนา แต่ว่ามันมีความโหยหาในความรักครั้งนี้มากๆนะคะ เหมือนกับเป็น แสงสีรุ้งนะคะ ที่ส่องเข้ามานะคะ ทำให้หัวใจของคุณสดชื่นแจ่มใสมีชีวิตชีวามากๆก็ได้นะคะ เมื่อคุณได้อยู่ใกล้กันกับเขานะคะ บางคู่อาจจะมีอายุแตกต่างกันมากๆนะ ราชินีเหรียญค่ะ พลังงานของชาวกันเองก็ได้นะ หรือชาวธาตุดินด้วยกัน มังกรพฤษภกันค่ะ ราชินีเหรียญ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ มีฐานะที่ดีแล้วนะ เป็นคนที่สร้างชีวิตมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นระดับหัวหน้าผู้บริหารก็ได้ หรือเป็นชาวกันเองนะ ตรงนี้ไพ่สลับตัวตนกันก็ได้นะคะ ที่เหมือนกับคุณสร้างฐานะอะไรทุกอย่างมาพร้อมแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ รอแค่ความรักที่ดี รอแค่คนที่ใช่นะ โดยสี่ดาวการรอคอยนะคะ เหมือนมันผ่านความรู้สึกเจ็บปวดทรมานเหงาเหงาเศร้าๆมาแล้วนะ 9เหรียญค่ะ หรือคุณสองคนก็เป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยกันทั้งคู่ก็ได้นะคะ 9เหรียญ เขาก็อาจจะเป็นคนที่แบบแฮปปี้มีความสุขใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเองนะคะ เป็นคนเข้มแข็งยืนได้ด้วยตัวเอง 8ไม้เท้านะคะ คุณสองคนเนี่ยอาจจะเจอกันจากเรื่องการเรียน การทำงานนะคะ หรือการเข้ามาติดต่องานเป็นลูกค้า หรือว่าเป็นลักษณะของการทำงานที่ประสานงานเกี่ยวข้องกันนะคะ หรือบางคู่อาจจะเป็นรักทางไกล เป็นเพื่อนของเพื่อนนะคะ โอ้ย The Sun นะคะ คนคนนี้เป็นคู่บุญบารมีของคุณจริงๆนะคะ พลังของ The Sun ขึ้นมาแล้วนะคะ หรือการที่คุณได้เป็นแฟนกับเขานะคะ ได้แต่งงานกับเขาเนี่ย มันเป็นการทำให้ชีวิตของคุณทั้งคู่เนี่ย มีแต่เจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ พลังงานของ The Sun นะคะ เป็นคู่ที่สนับสนุนช่วยกัน support ช่วยกันส่งเสริมซึ่งกันและกันมากๆนะคะ 1ถ้วย โอ้โห บางคู่นี่รักกันมานานจริงๆนะคะ 1ถ้วยนะคะ รักกันมาตั้งแต่สมัยเรียน สมัยเริ่มทำงานใหม่ๆ สมัยยังเป็นวัยรุ่นก็ได้นะคะ 1ถ้วยนะคะ 1ถ้วย The Sun นะคะ และความรักมันก็ยังอยู่จนถึงณปัจจุบันนะคะ ดูสิ The Sun 1ถ้วยนะคะ ความหมายดีมากเลย คือเป็นคู่ชีวิตขาดกันไม่ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้ มีไพ่ของ Hermit ค่ะ พลังงานของชาวลัคนาราศีกันนะคะ แสดงว่าคนคนนี้เป็นคนที่ดี เป็นคนที่ศีลเสมอกันกับคุณมากๆนะคะ ชาวกัน แล้วคุณก็รู้สึกว่า คุณ ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากในการที่จะ อยู่ด้วยกันกับเขานะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีการแตกต่างอะไร มากๆก็ตามนะคะ มีไพ่ของ The World ขึ้นมาค่ะ เป็นรักทางไกลได้นะคะ คนไกลคนละซีกโลกเลยก็ได้นะคะ The World นะคะ โอ้แต่ไพ่ขึ้นมาดีนะ จะรู้สึกว่าในช่วงเวลาของเดือน ธันวาคมนี้นะคะ บางคู่ที่รักกันมานานแล้วนะคะ ความรักมันล้นเอ่อมากๆ ความรักมันล้นใจมากๆนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้มั่นหมายแต่งงานกันนะคะ หรือเกณฑ์ในการได้วีซ่าคู่มั่น คู่แต่งงานกรีนการ์ดนะคะ The World นะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์นะคะ ได้ โยกย้ายไปอยู่กับคนรักที่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ต่างจังหวัดต่างประเทศด้วยนะคะ The World นะคะ หรือได้เดินทางมาเจอกันนะ รักทางไกลนะคะ The World นะคะ โอ้ พลังงานดีนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้นะว่าฝั่งของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ขอดูพลังงานฝั่งของเขา เขาเป็นยังไง เขารู้สึกอะไรยังไงกับชาวกันของเราบ้าง มีไพ่ของ5ดาบค่ะ มีไพ่ของ Judgment ค่ะ 1เหรียญค่ะ ว้าว The Sun ค่ะ Magician ค่ะ คนคนนี้นะอาจารย์ว่าเขาอาจจะเป็นคนไกลต่างจังหวัดต่างชาติจริงๆนะคะ Magician เป็นคนเก่งมากๆ เป็นคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ เป็นระดับคุณหมอครูบาอาจารย์นะคะ วิทยากรก็ได้หรือว่านักเทคโนโลยีอะไรต่างๆก็ได้นะคะ แต่ว่าชีวิตของเขาที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อนข้างเหนื่อย มันค่อนข้างที่จะเจอปัญหาอุปสรรค มันสู้ชีวิตมาตลอด หรือว่าอาจจะเจอความรักที่มีปัญหามาตลอดนะคะ แต่เมื่อเขามาพบคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่จริงๆนะคะ ดูสิ Judgment นะคะ ผ่านพ้นวิบากกรรมมาแล้ว แล้วมาเจอกับคุณเนี่ย คือ1เหรียญเลยนะคะ คุณคือของขวัญอันล้ำค่าในชีวิตของเขามากๆนะคะ ชาวกัน หรือตรงนี้ไพ่สลับตัวตนกันได้นะคะ คุณเหมาะที่เป็นคู่ชีวิตของเขาอะ หรือว่าเขาได้พบเจอกับคุณแล้วเขารู้สึกได้เลยนะคะ ด้วยเซนส์ของเขานะคะ ความเป็น Magician เขาแบบมีเซนส์หรือเป็น สายนักโหราศาสตร์ก็ได้ค่ะ เขาเป็นคนที่ รู้ได้เลยนะคะว่าเขาจะต้องแต่งงานกับคุณสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณนะคะ หรือคุณจะได้เป็นพ่อของลูกหรือแม่ของลูกของเขานะคะ พลังงานของ The Sun ที่เข้ามานะคะ เหมือนความเป็น คู่ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นคนที่ทำงานติดต่อประสานงานเกี่ยวข้องกันนะคะ เมื่อคุณสองคนได้มาทำงานด้วยกันน่ะ ปัญหาหนักๆก็จะแก้ไขไปได้ ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นนะคะ มันมีความเป็นพลังผลักดันอะไรบางอย่างนะคะ ให้กันและกันมากๆนะคะ สำหรับคู่ The Sun คู่บุญบารมีนะ โอ้ The Sun ขึ้นมานะ เมื่อกี้ The Sun ก็ขึ้นใช่ไหมคะ เห็นไหม The Sun ขึ้นมา confirm นะคะ ในฝั่งของเขาด้วย เขารู้สึกอะไรยังไงกับคุณอีกบ้างนะ เดี๋ยวอาจารย์ดูต่อให้ค่ะ เด็กถือถ้วย อัศวินไม้เท้าค่ะ มีพลังงานของชาวธาตุน้ำมีกรกฎพิจิก ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเข้ามาค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ ชาวธาตุดินด้วยกัน The World ทำไม confirm ขนาดนี้ แล้วก็ The Moon นะคะ รักทางไกลก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้ พลังงานในความรู้สึกของเขานะ เขารู้สึกว่า ตอนแรกที่เขาเจอคุณเนี่ย เขาอาจจะนิ่งๆนะคะ อาจจะคุยแต่เรื่องงานเรื่องอะไร แต่เหมือนกับพอคบกันไปแล้วเนี่ย ทำไมมีความเป็นเด็กขึ้นมานะคะ เด็กถือถ้วยกับเด็กถือเหรียญนะคะ มันมีความรู้สึกเหมือนกับมันเป็นทลายกำแพงอะไรบางอย่างในใจของเขาหรือของคุณก็ได้นะคะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นคนขี้เล่น <laughs> ช่างแซวนะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบติงต้องติงตองนิดนึงก็ได้นะคะ แล้วพอมาอยู่ด้วยกันกับอีกคนนึงที่แบบดูนิ่งๆอ่ะ กลายเป็นว่าอีกคนนึงเข้ามาเปลี่ยนอีกคนนึงนะคะ ให้กลายเป็นคนดุกดิกดุกดิกน่ารักน่ารักนะคะ เล่นกันสนุกสนานเฮฮากันอยู่2คนก็ได้นะคะเนี่ย โลกของคุณกับเขาเนี่ยพอมาอยู่รวมกันแล้วมีแต่ความสุขความสนุกสนานนะคะ เรื่องความเศร้า เรื่องความทุกข์ เรื่องความเจ็บปวดอะไรที่เคยถูกทำร้ายมาเลยก็ได้นะคะ หรือเขารู้สึกว่าคุณเป็น safe zone ของเขามากๆนะคะ เวลาเขาเหงานะ The Moon เขาท้อนะคะ เขาจะรีบโทรหาคุณ เขาอยากอยู่ใกล้คุณนะคะ หรือถ้าแต่งงานกันแล้วเขาอยากกลับบ้านนะคะ มานอนซบคุณ มานอนแบบบนตักของคุณก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เหมือนเป็นพลังงานที่แบบช่วยเติมเต็มซึ่งกันและกันมากๆนะคะ สำหรับเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เดี๋ยวอาจารย์ดูฝั่งของคุณให้นะ ชาวกัน ราชาไม้เท้าค่ะ เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณหรือเปล่านะคะ ราชาไม้เท้า ชาวธาตุไฟก็ได้ มีไพ่ของสามดาบ หรือก่อนหน้านี้เคยจีบมาแล้วแต่จีบไม่ติดหรือเปล่า หรือไม่มีโอกาสหรือเปล่า หรือตอนนั้นฝั่งใดฝั่งหนึ่งใครมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ 6ดาบ ห่างกันไปแต่ได้กลับมาเจอกันหรือเปล่านะคะ 6ดาบ6ถ้วยนะคะ หรือเป็นความรักในวัยเด็กที่ได้วนกลับมาหากัน ความรักทางไกลได้นะคะ 6ดาบ มีไพ่ของ9ไม้เท้า 10เหรียญค่ะ 3ไม้เท้า 2เหรียญ แล้วก็ไพ่ของ7ดาบนะคะ อาจจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่แอบชอบแอบปิ๊งมาก่อนนะคะ แต่ว่าในตอนแรกอะไม่ได้มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้นะ หรือว่าอาจจะมีโอกาสแต่มันไม่ได้พัฒนามาจนสุดทางหรือเปล่านะคะ แล้วก็ห่างกันไปแล้วก็วนกลับมาเจอกันจริงๆนะคะ คู่ของคุณเป็นความรักต่างวัยได้นะ 6ถ้วยนะคะ ต่างวัย ต่างชาติต่างภาษานะคะ ต่างศาสนาไปเลย โอ้โห เหมือนกับมีพลังงานของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รอคอยนะคะ รอคอยได้สมหวังเหมือนกับมันวนกันไปวนกันมา มันเฉียดกันไป มันเฉียดกันมานะคะ แต่แล้วในช่วงเวลาของเดือนธันวาคมเนี่ย สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณฝันนะคะ ในการที่จะได้พูดคุยกัน หรือการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ไปสู่การมั่นหมายแต่งงานเนี่ย มันกำลังเกิดขึ้นก็ได้นะคะ 10เหรียญ3ไม้เท้า อาจจะมีการวางแผนการใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ ในช่วงเวลานี้หรือวางแผนแต่งงาน วางแผนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ไปอยู่ด้วยกันก็ได้นะคะ เหมือนกับ อาจจะภายในธันวามกรานี้นะคะ อาจจะมีข่าวดีเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ของคุณจริงๆนะคะ ชาวกันอะไรที่คุณรอคอยเนี่ย มันกำลังจะได้สมหวังแล้วนะคะ ปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่าง3ดาบนะคะ ที่ เคยต้องเจอในเรื่องราวความรักครั้งนี้6ดาบ คุณกำลังค่อยๆแก้ไขจัดการให้มันจบสิ้นไปได้แล้ว <laughs> นะคะ ชาวกันนะ เหมือนกับมันมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่ามันคุ้มค่านะ ที่คุณจะรอคอยให้ความรักครั้งนี้มันเป็นจริงขึ้นมานะคะ รอคอยให้ปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันหายไป หรือว่าถ้าเกิด คุณแต่งงานกันแล้วนะคะ แต่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็รอคอยให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยกลับมาแข็งแรงนะคะ จะได้เดินทางท่องเที่ยวไปไหนมาไหนด้วยกันอีกนะคะ มันเป็นความรักที่เหมือนกับร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันได้นะคะ คอยดูแลคอยช่วยเหลือเพื่ออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเจอเรื่องราวปัญหาอุปสรรคความเดือดร้อนอะไรบางอย่างนะคะ และอีกฝ่ายหนึ่งก็คอย support นะคะ หรือบางทีอ่ะ ช่วยเหลืออยู่ข้างหลังอะช่วยแบบไม่ออกหน้าไม่ออกอะไรเลยก็ได้นะคะ หรือจะอาจจะเป็นฝั่งของชาวกันเองที่เหมือนกับว่าพร้อมดูแลพร้อมช่วยเหลือเขา support เขาโดยที่ไม่ต้องการอะไรตอบแทนกลับมาเลยก็ได้นะคะเนี่ยเจ็ดดาบนะคะแอบช่วยแอบดูแล take care อะไรทุกอย่างเลยนะคะด้วยความแบบ มั่นคงที่เรามีต่อเขานะคะ6ถ้วยนะคะ คือ6ถ้วยเนี่ยอาจจะเหมือนกับความรักที่มันมาจากในอดีตชาติแล้วได้มาพบกันนะคะมันถึงได้มีแรงดึงดูดมากมายมหาศาลนะคะต่อให้มีความแตกต่างกันยังไงนะคะก็ ยังสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากันได้ นะหรือว่าแม้แต่คนละภาษาเราคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะก็ใช้ภาษาใจคุยกันนะคะใช้ศัพท์ง่ายๆคุยกันแต่แบบมันเข้าใจแล้วมันก็รักแล้วมันก็มีความสุขมีความเฮฮามีความโรแมนติกเข้ามานะคะเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะความรักของชาวกันในช่วงเวลาของเดือนธันวาคมนี้นะคะยังไงก็ขอให้ชาวกัน happy มีความสุขนะคะโดยเฉพาะเรื่องของความรักนะคะแล้วเดี๋ยวเราไงเรากลับมาอัปเดตความรักกันต่อนะคะในเดือนมกรานะคะแล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกด Super Thanks หรือเขียนคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะขอบคุณมากๆทุกๆการสนับสนุนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับอาหน่อยแน่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ